ปีนี้นะคะ มะม่วงออกมาเยอะมากอะ สงสารเกษตรกรที่ปลูกมะม่วงขายนะคะ ราคาตกอะ เป็นเข่งเป็นลังราคาแค่หลักสิบนะคะ ป้าทุนดีมีต้นค่ะ แล้วก็ยังมีเพื่อนฝูงมาให้นะ ก็เก็บสะสมเอาไว้ เมื่อมันสุกพอที่จะกวนได้ค่ะ เอามาใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาสุกไปกว่านี้ จากนั้นก็มากวน อ่ะ อย่าใส่น้ำตาลค่ะ มันหวานอยู่แล้ว ตากค่ะ ตากในมุ้งนะ มะม่วงกวนของป้าทุนดีเนี่ย สำออยค่ะ ต้องอยู่ในมุ้งอ่ะ แต่ช่วงนี้แดดจัดดีดีอ่ะ ตากแค่สองแดดนะ ก็ม้วนได้แล้วค่ะ หรือไม่ชอบแบบม้วนๆน่ะ ก็ตากแบบกลมๆนะคะ อย่างไรก็ตามก็ต้องอยู่ในตะข่ายที่มิดชิดอ่ะ แล้วก็เอามาตาก บนราว อีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้แห้งพอที่เราต้องการค่ะ เนี่ยออกมาจะสวยอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ฝีมือป้านะ แอบเอามาลักไก่ค่ะ เป็นของอาจารย์แป๊ดคนมีฝีมือ ทำทั้งสะอาดอร่อยน่ารับประทานค่ะ เป็นของฝากใครใครก็ต้องชอบ ขอบคุณนะคะที่ติดตามป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ